ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับครับ วันนี้ก็ลุงหว่างก็จะมาปลูก ต้นผักหวานนะครับ นี่นะครับก็จะมาปลูกตรง ที่คันสระของลุงหว่างนะครับ FC นะครับ ก็ไปตลาดมานะครับ FC ก็ซื้อผักหวานแล้วก็ซื้อต้นหน่อไม้นะครับ FC นี่นะครับ ลุงหว่างก็ซื้อ ต้นหน่อไม้มา เยอะเลยนะครับ FC 10 กว่า 20 ต้นนะครับ FC นะครับหน่อไม้ ช่างมนนะครับ หน่อไม้ไผ่อะไรครับบอกว่าหน่อไม้ช่างมน นะครับก็ลุงหว่างก็ซื้อมานะครับ FC เดี๋ยวก็ลุงหว่างก็จะปลูกตรงคันสระของลุงหว่างนะครับ FC ตรงนี้นะครับ FC เดี๋ยวลุงหว่างก็จะเตรียมปลูกเลยนะครับ FC นะครับก็ ตอนเช้านะครับ FC ก็เช้านี้ก็ อาจจะปลูกคันนี้ก่อนนะครับ FC เพราะว่ามันไม่หมดนะครับ FC ลุงหว่างก็จะซื้อมาเรื่อยๆนะครับ FC ก็จะปลูกล้อม คันสระของลุงหว่างตรงนี้เลยนะครับ FC ก็จะปลูกหน่อไม้แล้วก็ปลูก ของอยู่ของกินนะครับ FC มะม่วงมะขาม ผักหวานนะครับ ก็จะปลูกผสมกันนะครับ FC เดี๋ยวลุงหว่างก็จะทยอยซื้อมาทีละน้อยนะครับ FC อันนี้ก็ปลูกรอฝนนะครับ ปลูกรอฝนก่อน นะครับ ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ฝนจะตกนะครับ ก็อากาศก็เย็นอยู่นะครับ FC อากาศหนาวนะครับ อากาศหนาว นะครับ ยังมีหมอกอยู่นะครับ ปกคลุมอยู่นะครับ FC ครับเดี๋ยวก็ให้ดูตามภูเขาล้อมรอบก่อนนะครับ FC เดี๋ยวลุงหว่างก็จะไปขุดหลุมก่อนนะครับ FC ขุดหลุม เดี๋ยวขุดหลุมก่อนนะครับ FC จะปลูก ต้นผักหวานนะครับ FC ตรงนี้ โอ้ ดินก็มันยังแข็งอยู่นะครับ FC ดินยังแข็งอยู่ นี่ก็จะปลูกของอยู่ของกินไว้ตามคันสระนะครับ FC ก็ทำให้มันเป็นร่มก่อน ทำให้มันร่ม มันดินแดง โอ้ลืมเอามีดมา ขุดมันก็ไหลลงไหลลง เดี๋ยวก็จะปลูกหน่อไม้ ด้วยนะครับ FC เมื่อวานก็จะปลูก ต้นไม้ไผ่ จะปลูกทุกอย่างนะครับ FC นี่นะครับเขาปลูกแล้วก็มันโตแล้วไม้ไผ่เขานะครับ FC เดี๋ยวลุงหว่างก็จะปลูกตามคันสระของลุงหว่างนะครับ FC ปลูกให้ทั่ว ถ้าปลูกให้ทั่วมันจะ มีอยู่สัก30กว่าต้นนะครับ FC เหนื่อยแล้วครับ FC เดี๋ยวลุงหว่างขุดต่อก่อนนะครับ FC ครับแล้วก็จะปลูกต้นผักหวานนะครับ FC ต้นผักหวาน ครับนี่ก็ต้นละ200นะครับ FC ลุงหว่างต้องซื้อต้นใหญ่ไว้ก่อนนะครับ FC ก็เอาต้นเดียวนะครับ เพราะว่า งบมันน้อย งบน้อยลุงหว่างก็ต้องเอา แบบ นี้ก่อน ก็จะซื้อทีละน้อยก่อนนะครับ FC ซื้อทีละน้อยละน้อยไป งบน้อยก็เอาน้อยไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างมีตังค์อีกก่อนจะซื้อ โอ้ปาดรากมันเลยนะครับ FC ปาดรากมันขาดหมดแล้วครับ FC นู้น โอ้โห เดี๋ยวก็กันมันแตกนะครับ FC อันนี้ก็ต้นผักหวานพันธุ์สีทองนะครับ FC เขาบอกว่าแบบนั้นนะครับ FC บอกว่าพันธุ์สีทอง โอ้หลุมลึกเลย หลุมลึกเลยนะครับ FC โอ้โหท่วมเลย ท่วมเลยนะครับ FC เดี๋ยวจะขึ้นก่อน อุ๊บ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 โอ้โอ้ ทีนี้ก็ถมก่อนนะครับ FC ถมก่อน มันมีแต่ก้อนหินแข็งนะครับ FC โอ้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  ครับนี่ก็ปลูกต้นผักหวานนะครับ FC เราก็ปลูกต้นผักหวานแล้วนะครับ FC เดี๋ยวมาดูกันก่อน นี่นะครับอันนี้ก็ต้นผักหวานของลุงหวางนะครับ ต้นโตแล้วนะครับ FC ที่ลุงหวางซื้อมา เขาบอกว่า100%แน่นอนนะครับ ติดนะครับ ไม่ตายนะครับ FC นี่นะครับ ต้นผักหวานนะครับ ครับแล้วก็ปลูกต้นผักหวานนะครับ ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องลุงหว่างกกอกกันด้วยนะครับ ขอบคุณ FC JD ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้ FC ทุกคนนะครับ มีความสุขมีความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ